จังหวัดแพร่ เป็นเมืองเก่าเมืองหนึ่งในภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่งดงามและโดดเด่น ทั้งในเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่น งานฝีมือ อย่างเช่น ไม้สักและผ้าม่อฮ่อม ที่คนแพร่นิยมสวมใส่ จึงทำให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ผ้าม่อฮ่อมยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจ อีกทั้งยังมีกระบวนการการผลิตที่น่าติดตามอีกด้วย
สวัสดีค่ะป้าชื่อประภาพันธ์ศรีไตรนะคะหรือคนทั่วไปเขาจะเรียกป้าเงี่ยม ป้าเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหม้อห้อมทุ่งเจริญย้อมสีธรรมชาติ ประวัติของเรื่องคนพวนของทุ่งโฮ้งอพยพมาจากเชียงขวางประเทศลาวนะคะก็ได้นำวิถีชีวิตทำผ้าหม้อห้อมเนี่ยมาด้วย ผ้าหม้อห้อมถือเป็นผ้าพื้นเมืองของจังหวัดแพร่เลยนะคะเพราะว่าในหมู่บ้านนี้ตั้งแต่รุ่นแรกๆที่มาเลยเขาก็จะเอาผ้าหม้อห้อมนี้มาด้วยแล้วก็เป็นที่รู้จักของคนในจังหวัดแพร่และก็ของคนทั่วไปว่าถ้าพูดถึงผ้าหม้อห้อม ต้องเป็นของจังหวัดแพร่นะคะแล้วก็เป็นของที่ทุ่งโฮ้งด้วย ผ้าหม้อห้อมนี้เป็นภูมิปัญญาของไทยพวนทุ่งโฮ้งนะคะซึ่งอพยพมาจากเชียงขวางประเทศลาวค่ะประมาณสองร้อยกว่าปี ที่ถ่ายทอดกันมารุ่นสู่รุ่นนะคะ สำหรับรุ่นป้านี่เป็นรุ่นที่สามแล้วพออพยพมา ก็เอาวิถีชีวิตตรงนี้มาแล้วก็มาทำเป็นอาชีพเป็นผ้าหม้อห้อมที่เป็นที่รู้จักของจังหวัดแพร่แล้วก็ของคนทั่วไปนะคะ ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นที่นำมาด้วย เมื่อก่อนเขาก็ทำใช้ในบ้านนะคะ ก็ทำใส่เองสวมใส่กันเอง ต่อต่อมาก็ขยายออกไปสู่ รอบนอกเราก็ยังอนุรักษ์ความเป็นภูมิปัญญาของเราอยู่คือย้อมจากสีธรรมชาติ วิธีการทำก็เริ่มต้นก็ทำจากสีย้อมก่อน เราจะเอาใบไม้ใบนั้นคือใบมะฮ่อมนะคะใบเราเราจะเอาทั้งก้านทั้งใบ ต้นห้อมนี่จะเป็นพืชล้มลุก ความสูงก็ประมาณ ร้อยเซนประมาณหนึ่งเมตร ขั้นตอนการทำห้อมเปียกเด็ดทั้งก้านทั้งใบของใบห้อมไปแช่น้ำสะอาด เจ็ดสิบสองชั่วโมงอพอมันเน่าเราก็เอาใบกับก้านทิ้งแล้วใช้ปูนขาวเป็นตัวประสานโดยวิธีการ ตีเติมอากาศลงไปเหมือนกับเราตีไข่ แล้วทิ้งให้ตกตะกอนอีกหนึ่งคืน รุ่งเช้าเราก็เทน้ำข้างหน้าออก แล้วก็ใช้ผ้าหนาๆกรองเอาเนื้อห้อม ก็จะได้เป็นห้อมเปียกค่ะ อพอเราได้ห้อมเปียกมาแล้วมันจะต้องไปผสมกับน้ำด่างน้ำจากขี้เถ้าที่เราหุงต้ม แล้วน้ำซาวข้าว น้ำปูนขาวน้ำมะขามเปียก ปรับความเป็นกรดเป็นด่างนะคะก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน แล้วก็พอมาเติมผสมทั้งหมด ก็เติมอากาศอีกเช่นกันทีนี้ทำเหมือนกับชาชัก คือยกขึ้นแล้วเทลง หลายๆครั้งให้เกิดฟอง คือมันเป็นจุลินทรีย์นะคะ แล้วสีที่พร้อมย้อมจะเป็นสีเขียว อมเหลืองอพอเราย้อมขึ้นมา ก็สีก็จะเปลี่ยนเมื่อโดนอากาศสัมผัสอากาศนะคะ แล้วทีนี้เราจะย้อมสีเข้มขนาดไหนอยู่ที่คนย้อม ว่าจะเอาเข้มขนาดไหน พอเราย้อมขึ้นมาแต่ละครั้งพอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเราก็เอาลงย้อมได้ อันนี้คือวิธีการย้อมนะคะ ที่ที่ป้าทำมานี้ก็ป้าถ่ายทอดมาเป็นรุ่นที่สามที่ป้าทำจริงๆนี่ก็ประมาณอยู่สิบปีปีนี้เป็นปีที่สิบ ก็ได้รับรางวัลก็คือเป็นโอท็อปห้าดาว แล้วก็ได้ สิ่งทอขนาดเล็กเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของกรมสิ่งแวดล้อมระดับดีเยี่ยมคือได้ทีทองนะคะ